แอร์ภัณฑิลาเปิดเบื้องหลังเซอร์ไพรส์แต่งงาน โรเมนติกบวกวิวพันล้าน ขึ้นแท่นเป็นว่าที่เจ้าสาวคนล่าสุดเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับดาราพิธีกรสาวคนสวยอย่างแอร์ภัณฑิลาหลังถูกแฟนหนุ่มรุ่นน้องไอซ์ทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานระหว่างที่ไปเที่ยวอเมริกาด้วยกัน ซึ่งทั้งคู่นั้นคบหาดูใจกันมานานกว่า 2 ปีแล้ว ไอซ์รัชสิทธิ์มั่นคงธนทรัพย์ อายุ 30 ปี อายุน้อยกว่าแอร์ 4 ปี เป็นเจ้าของธุรกิจค้าทองคำ เป็นกรรมการบริษัทสบายคับโกลจำกัด และเจ้าของแอปพลิเคชัน SPK Go ซึ่งเป็นธุรกิจสำหรับซื้อขายทองคำออนไลน์ล่าสุดใน IG ของแอร์ เธอได้โพสต์ภาพบรรยากาศสุดโรแมนติก วิวพันล้านเลยก็ว่าได้ มีเพื่อนๆทั้งเพื่อนแอร์และไอซ์มาแสดงความยินดีด้วย โพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า ได้อ่านคอมเมนต์ของทุกๆคนเลยนะคะ แอร์ต้องขอขอบคุณทุกๆคำอวยพร ทุกความยินดีจากทุกคนที่มีให้แอร์กับไอซ์นะคะ ซึ่งผู้ที่อยู่เบื้องหลังการเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนคือดิวอริสรานั่นเองค่ะ